นั่งรอเธอที่จะมีแล้ว อยู่นานแล้ว พระอภัยยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้มาหา แต่ไม่มีความรักที่เธอคอยกลับมา
ช้างร้องเสียงดัง อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าสบประมาท ฉะนั้นแล้ว เรื่องการทำงานเนี่ยมันเป็นอะไรที่จะต้องรอบคอบมากแล้วพวกเราเนี่ยเป็นงานบริการที่อยู่กับเอกสารด้วยใช่ไหมครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านสิงห์บุรีอ่างทองเนี่ยทีมลูกสิงห์รองทีมสิงห์ประสานใจสามารถมาเล่นแบบผม บรรยายแบบผมได้ผมถ่ายทอดและผมได้หมดผมบอกผมยินดีเทศบาลตอนไหนจะจัด
ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งมีเวลา แต่มันไม่มีค่าใดเมื่อไม่มีเธอ ขอโทษที่วันนี้ฉันนั้นคนเจอ
ปัญหาของที่ทำงานเราเนี่ยมันที่เราเคยเจอมาเนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้าง เขียนเป็นข้อเลยก็ได้แล้วเจอปัญหาแล้วเราก็ช่วยกันคิดต่อด้านขวามือว่า ปัญหาแบบเนี้ยมันน่าจะมีแนวทางในการป้องกันและแก้ไขอย่าง
ปากเธอแข็งรู้ไหม แต่ว่าฉันก็รับไว้ ด้วยหัวใจ ที่รอ ได้แต่หวังสักครั้ง คำเดียวก็พอ อยากได้ยินว่ารักกัน
ที่เนี่ยถือว่าปฏิบัติงานดีนะ แล้วก็ มีความเสียสละจากที่ว่า มีทั้งการเสียสละมีทั้งเสียสละเวลาส่วนตนมาทำงานมีไฟไหม้ก็ไปไหนก็ไปกันหมดใช่ไหม
คือแนวทางแก้ไขนะคะ ก็คือจะแบ่งงานแล้วก็กระจายงานให้ช่วยกันช่วยเหลือกันนะคะ
ที่4นะคะขาดขวัญกำลังใจการทำงานนะคะ ก็เหมือนกลุ่มแรกค่ะอยากได้โบนัส
เราพูดคุยกันบ้างถามกันบ้าง ไม่ใช่ต่างคนต่างทำงานแล้วถามว่าเนี่ยบุคลากรยิ่งน้อย งานก็ยิ่งเครียด แล้วถ้ายิ่งทะเลาะกันบาดหมางกันคิดบางเรื่องอย่าเก็บมาคิดเมื่อวานชอบใจได้ยินคำว่าคิดบวก เรากำลังทำงานให้กับพระราชา เรากำลังทำงานสนองพระเนตรพระกรรณให้กับองค์ท่าน เราเคยขุ่นข้องหมองใจ หรือสุขมันก็ต้องอยู่ด้วย กัน แม้วันหนึ่งคนหนึ่งจะย้าย เราก็ต้องทำหน้าที่แทน ถ้าเราเป็นคนที่คิดบวกให้กำลังใจซึ่งกันและกันของใจ แล้วงานนั้น มันก็จะไม่สำเร็จ กำลังใจของเรามันไม่ใช่เพียงแค่คนในครอบครัว แต่วันนี้บางขุนไทรคือครอบครัว บ้านหลังที่สองของพวกเรา
พวกเราเนี่ย คือให้ความสำคัญกับองค์กรนะ คือ
ตรงประเด็นที่แบบ เกี่ยวข้องกับการทำงานของเรานะคะเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างนะคะก็หวังว่าโอกาสหน้านะคะเราก็ สามารถจะมีโอกาสได้มาเจอกันอีกนะคะก็ขอเสียงปรบมือดังๆ